อย่างที่บอกนะครับว่า Lazada Fashion ของเรานะครับ อุ้ยมาแล้วเหรออุ้ยมาแล้วใครอะ ผู้หญิงทีมงานกระซิบบอกผู้หญิง มาแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นสาวๆนะครับ นี่คือ เฟย์ฟางแก้วอ้าวฉันเกิดในยุคเขา ฉันเคยเปิดเพลงของเขา ฉันก็คือกามิกาเซ่คนหนึ่งนั่นเอง โอเคสวยมากเลยอะ เฟย์ฟางแก้ว น่ารักกันจังเลยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวถ่ายกล้องสามร้อยแปดสิบองศาของเรานิดนึงนะฮะ อุ้ยตื่นเต้นอ่ะนี่คือ ยุค วาย ทู เค ที่แท้ทรู <laughs> มาอีกคันแล้วเหรอ มาติดๆกันเลยนะ เอาล่ะ โอ้ย ส่งเสียงให้กับโฟสกลรัตน์เบเบ้แล้วก็ไมค์ลภัสลัน นี่ครับสามสาวของเรานะฮะมาสมทบนะครับวันนี้แต่ละคนลุคไม่ธรรมดาจริงๆเลย สวยน่ารัก แล้วก็เซ็กซี่ทุกคนเลยนะฮะ อุ๊ย ฉันอยากไปยืนตรงกลางจังเลยอะ เดี๋ยวขอดิวขอดิวกับช่างภาพก่อนนะฮะ เดี๋ยวถ้าเขามาตรง backdrop ตรงนี้ผมต้องมีนะฮะ นี่มันยุคเราเลยอะ อุ๊ยใครมาใครมา ใครมาฮะ ไฟไฟช่วยสาดไปที่เขานิดนึงไฟนะฮะ พลอยหอวังกับจีน่าเดอะเฟส โอ้โห อ่ะขยับขวานิดนึงไหมขยับขวานิดนึงอ่าโอเค โอเค มากันแล้วนะครับโอ้กี่คนเนี่ยแก๊งนี้ แปดคนนะฮะ เธอ นี่รวมกันเป็นเกิร์ลกรุ๊ปได้อีก อีกรอบหนึ่งเลยนะฮะเนี่ย กล้องของเราชื่อว่า Glambot นะครับจะเป็นการถ่ายนะฮะแบบสามร้อยแปดสิบองศานะครับซึ่งภาพที่ได้มานะครับผมบอกเลยว่าโอ้มันจะแบบว่า สวยงามมากๆเลยทีเดียว นี่โค้ชเบเบ้นะครับโค้ชเบเบ้โค้ชเบเบ้ถ่ายรูปโค้ชเบเบ้จะยืนตรงๆไม่ได้นะฮะโค้ชเบเบ้ต้องแบบต้องถ่ายภาพในท่า squat เราจะอยู่ตรงนี้ประมาณสักห้านาทีนะครับ เพื่อดูว่าโค้ชเบเบ้ของเรานี่ สามารถ ยืนอยู่ท่านี้ได้นานเท่าไหร่นะฮะ <laughs> โอ้ยคุณศรีลิตุ้ยฮะ วันนี้คุณมาดูใครฮะเนี่ย อ๋อดูหลายคนนะฮะผู้จัดการดาราครับ โอเค เอาละครับ โอเค วันนี้นะครับ ทั้ง แปด สาวของเรานะฮะ ในยุคของ วาย ทู เค นี่ถูกใจผมมากเลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบลุคไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของน้องเฟย์น้องฟาง น้องแก้ว เดี๋ยวเราสามารถ steal the look นะครับ ของแต่ละคนได้เลย รวมถึงน้องโฟสกลรัตน์นะครับ เบเบ้โค้ชเบเบ้ของเรานะฮะ การดูคลิปออกกำลังกายของเบเบ้นะครับ แล้ว squat ตามเธอไปด้วย วันรุ่งขึ้นมาเดินเป็นเป็ดเลยฮะ โอ้โหเขาบอกไม่เหนื่อยครับ แต่เรานี่เกือบตายฮะ แล้วก็มีน้องไม้และพัสลันด้วยนะครับ นางเอกของผมนะฮะ แล้วก็มีคุณพลอยหอวังนะครับ จากโปรเจกต์ H นะครับ <laughs> หาเหรอ พลอยเธอหาฉันเหรอ เธอมองไม่เห็นฉันหรอก ฉันซ่อนตัวอยู่ ฉันเห็นเธอหมดแหละ ฉันอยู่ใน ฉันอยู่ในกล้อง แล้วคุณจีน่าเดอะเฟสด้วยนะครับ ช่วยลงคลิปของกินให้น้อยๆหน่อยนะฮะ หาหา สามารถ steal the look ได้เลยนะครับ วันนี้ Image Search นะครับช้อปปิ้งชุดที่คุณถูกใจชุดที่คุณไลค์ได้แบบง่ายๆเลย มาแล้วเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเชิญตรงนี้เลยนะครับอุ้ยอุ้ยสวัสดีครับ คุณพลอย สวัสดีครับ ยิ่งฉันใกล้อย่าตีเรา สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณจีน่า สวัสดีครับ สาวๆทุกคนครับ โอเคอ่ะยืนตรงนี้นะฮะ ยืนตรงนี้นะฮะ ทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะทำการ steal look นะครับของสาวๆนะครับทั้ง แปด คนนะครับ ซึ่งวันนี้ใครที่อยากจะได้ชุดไหน สามารถดูเป็นตัวอย่างได้เลย ตอนนี้นะครับจะมีน้อง Lazada แฟชั่นของเรานะครับ จะทำการ steal look ให้ทุกคนได้ดู ดูที่หน้าจอได้เลยนะฮะ นี่ครับ กดที่กล้องชุดน้องไม้นะฮะ จะขึ้นมาแบบนั้นเลย ที่เป็นชุดใกล้เคียงกันทั้งอ่าต่อไป เป็นชุดของพี่แก้ว มาแล้วเป็นไง ง่ายไหม Steal the look ดูสิ เธอสามารถหาซื้อได้นะใน Lazada ง่ายๆแบบนี้เลย ราคาไม่ถึงพันบาท คือจะบอกว่าวันนี้ทุกลุคนะครับ ของ เค โอ แอล ของเราไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะ ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท แบงค์เทามีทอน สามารถดูราคาได้ข้างบนนู้นเลยอ่าโค้ชเบเบ้สวัสดีครับ ได้เจอตัวจริงแล้วฮะ ลีนมากเลยครับ ไอดอลในการออกกำลังกาย ของเราเป็นไงฮะ จีน่า กินอย่างเดียวเลยนะครับช่วงนี้ โอเค อ่ะต่อมาครับ นี่ครับ Steal Steal the Look นะครับ ให้ได้ดูกันแบบสดๆเลยนะครับ ทุกคนสามารถทำแบบนี้ได้เลยนะฮะ ด้วย Image Search ของเรานะครับ ในแอปพลิเคชัน Lazada มันง่ายมาก ไปที่โลโก้กล้อง แล้วก็กดเข้าไปที่กล้องนะครับ แล้วก็สามารถ Steal the Look ได้แบบนี้ แล้วมันจะขึ้นมาเลย นี่ อุ้ย เอ้า ทำเดี๋ยวนะทำไมมันขึ้นมาเป็นกระเป๋าวะ มันจับกระเป๋าเปล่า มันจับกระเป๋าเปล่า เอาใหม่ เอาใหม่ อ่า ขอของขอของคุณพลอยอีกทีได้ไหม อ่า <laughs> นี่ มาแล้ว อ่า ง่ายๆแบบนี้เลย อุ้ย สวยอ่ะ คุณพลอยสบายดีนะครับ ครับ ติดตามในโซเชียลมีเดียตลอดเลยนะฮะ <laughs> โอเค Steal the Look ให้ได้ดูกันแบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะ เอาล่ะ พี่ๆ โอเคไหมฮะ ต่อไปเดี๋ยวจะเป็นภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะครับ อ่ะเฉียงออกมาด้านนี้ครับ โอเค ครับ ยิ้มครับ สวยครับ ยอดเยี่ยมไปเลยฮะ วันนี้คุณพลอยหอวังของเราก็เป็นหัวหน้าทีมนะครับ <laughs> อุ้ย ผมด้วยได้ไหมอ่ะ นี่มันยุคเราเลยนะเนี่ย ขอแทรกกลางนะ อุ้ยยืนตรงไหนดีอ่ะอุ้ยตื่นเต้นว่ะผมพอแล้ว ผมพอแล้ว ส่งรูปให้ผมด้วย ขอบคุณมากครับอ่ะที่เหลือถ่ายต่อได้เลยนะฮะ ถ่ายต่อได้เลย ภารกิจพี่พุทธสำเร็จแล้วนะครับ ในยุค วาย ทู เค ของเราโอเค โอเค เดินได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ส่งเสียงให้กับ FayeFangKaew โฟสกลรัตน์เบเบ้ ไมค์ลภัสลานนะครับ คุณพลอยหอวังและคุณชีน่าเดอะเฟส ในระหว่างที่เดินไปที่รันเวย์ของเรานะครับ สามารถ Steal the Look เพิ่มเติมได้เลยนะครับ เหมือนที่เมื่อกี้นี้ทาง Lazada Fashion ของเราทำให้ได้ดูบนหน้าจอกันไปแล้วเรียบร้อยนะครับ สะดวกสบายมาก ๆ เลยทีเดียวนะฮะอ่าน่ารักมากเลยนะครับ แต่ละคนนะครับ นี่ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังมีศิลปินนะครับที่จะทยอยเข้ามา Pink Carpet ของเรานะครับ ตอนนี้ หกโมงตรงพอดีนะครับ และเสร็จจาก Pink Carpet ของเรานะครับ เราก็จะมีแฟชั่นโชว์นะครับ ติดตามให้ดีเลยนะฮะแฟชั่นโชว์ของเรานี่ดูกันแบบยาวๆเลยอ่ะแล้วก็หลังจากแฟชั่นโชว์นะครับ เราจะมี after party แต่ที่แน่ ๆ นะครับ วันนี้ส่วนลดต่างๆ โค้ดส่วนลดนะครับ จากน้องเตตะวันนะครับ เตตะวันนะฮะ สิบสอง สิบสอง โค้ด ใส่โค้ดนี้เข้าไปลดไปเลยนะครับ หกสิบ บาทนะฮะ หรือจะใช้โค้ดส่วนลดนะครับของ โฟร์ อีฟ ก็ได้นะครับ โฟร์